ปู่ตะวันรักป่าพาลูกหลานรักโลก ป่ากับคนต้องอยู่ปนกันไป เป็นหลักการใหญ่ หรือเป็นแนวคิดเป็นนโยบายสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน มาตั้งแต่แรกตั้ง ดังที่ปู่ผู้ก่อตั้ง ได้พูดกำชับกับกรรมการมูลนิธิสื่อตะวันเอาไว้ว่า ที่ดินเริ่มแรกที่ปู่เป็นผู้บริจาคให้ กว่า 2,000 ตารางวา ให้แบ่งเป็นป่าครึ่งหนึ่ง แล้วอีกครึ่งหนึ่ง เอามาจัดสรรเป็นแปลงๆ อย่างตอนนี้ก็มีอยู่ 9 แปลง สำหรับแบ่งให้คนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ คนละหรือครอบครัวละ 1 งาน นี่คือแปลงแรก ส่วนแปลงต่อๆไปที่จะตามมา ให้จัดเป็นป่าอย่างน้อย 80% ขึ้นไป และจัดสรรให้คนดีมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติอยู่อาศัยทำกิน ได้ไม่เกิน 20% อันนี้เป็นนโยบายสำคัญที่กำชับให้กรรมการมูลนิธิสื่อตะวัน ถือปฏิบัติตลอดไป เบื้องต้นก็มีแล้ว 9 งานสำหรับคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ 9 คน แค่ยังไม่มีใครทำตามเงื่อนไขได้ ซึ่งเงื่อนไขที่ว่านั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เป็นเงื่อนไขแบบง่ายๆ ซึ่งมีบอกไว้ในเว็บไซต์หลักของมูลนิธิสื่อตะวัน หรือถ้าจะให้เข้าใจได้แบบทันทีก็นี่ไง ไปร่วมกิจกรรมประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวัน สบตาดวงตะวันเพื่อจะได้เจอหน้ากันกับปู่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน สงสัยอะไรก็จะได้ถามตรงๆ อย่างครั้งที่กำลังจะมาถึง คือวันเสาร์อาทิตย์ที่ 19-20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ที่น้ำตก 9 ชั้น 9 โจร สวนผึ้งราชบุรี ใครที่อยากรู้อยากเข้าใจให้ชัดเจน ก็ไปเจอกันกับปู่ตะวันนะครับ